สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ว่าจะไม่ถ่ายแล้วถ่ายอีกอะ เปิดคลิปมาที่ร้านหมูกระทะ ไม่มันเรียกว่าร้านหมูกระทะได้ปะ
อืม
ร้านปิ้งย่าง เปิดคลิปมาที่ร้านปิ้งย่าง ตอนนี้เราก็กำลังมากินหมูจุ่มชีส ซึ่ง กินไปได้สักพักรู้สึกว่าลำบากมาก เพราะว่าชีสติดฟัน อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยไหมมิง
อร่อยมาก นี่ เราก็จะกินพริก
อร่อยไหม แบ่งตัวเองด้วย
อร่อยไหม
อร่อยไหม <laughs>
โต๊ะเราอะอิงมันเป็นอาถรรพ์เว้ย
เย้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะไปถ่ายงานนะเป็นแบบถ่ายบทสนทนาวิชาฝรั่งเศส <laughs> ก็คือเราลงเรียนฝรั่งเศสด้วยแล้วก็นี่เป็นงานชิ้นสุดท้ายแล้วที่ต้องส่ง ก่อนที่จะ ปิดเทอม ก่อนสอบยังไม่สอบเราเพิ่งสอบเอกไป3ตัวนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือสอบอีก อิงโทอิง3ฝรั่งเศส แล้วก็อะไรอีกอะนั่นแหละจำไม่ได้ประมาณนี้นะคะก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปเร็วบ๊ายบายเจอกัน ออกมาแล้วเรียบร้อย กำลังจะไป แต่วันนี้ เมฆเยอะจังฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย R R Y E R E เกิดมาเอาใหม่ R E Y R E U R R E R ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไข่เจียวกุ้ง ดีกว่า อืม เปิดยากแท้ คน เอ้าหลอดอยู่ไหนอยู่นี่ อุ อะไร
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh.
เสร็จแล้ว วันนี้ก็คือระบายเพิ่มไปได้นิดเดียว แบบว่ามันเล็กมาก เหมือนไม่เพิ่มกันเลยอะ <laughs> เย้ จะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเสร็จ ขอให้เสร็จก่อนคริสต์มาสได้ไหม ที่ติดหัวเราอ่ะ